อาฆาต
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
มัดยาลวงไส้ ยะ
มาส่งเสริมคุณธรรม
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
อาฆาต
เอาไปกินซะ ยะ
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
จงแปลงโฉม
ความมืดอันเปล่งประกาย
บทเพลงแห่งการรักษา
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
ไอ้ยา
อาฆาต
จงแปลงโฉม
ลงโทษประหาร
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
เอาไปกินซะ ยะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ย
ฮ่า
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ เอามันไปกิน
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ ความมืดอันเปล่งประกาย
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช จ้า
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย